สวัสดีครับผม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะฮะในการรีวิวนะครับ วันนี้อยู่กับลูกซองแฝดนะครับเบอร์ 12 นะครับ ยี่ห้อผมยังไม่ทราบนะฮะเพราะยังหาไม่เจอนะครับ แต่ที่แน่ๆมันมาจากเยอรมันนะฮะตัวนี้ก็ราคาพอได้นะครับ วันนี้ก็จะมาลองยิงกันนะฮะว่าระยะประมาณสัก 6 เมตรนะครับ มันต้องโดนบ้างแหละนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ลืมบอกเลยฮะ ลูก NRC 70 นะครับ
เออ อ้าวออกว่ะ
ว้าวนะฮะ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ <laughs> ว่าวทุกชุดนะฮะ ได้อย่างเดียวคือ แรงถีบเยอะฮะ อย่าไปโทษปืนนะฮะ โดนไม่โดนโทษที่คนนะฮะ ก็ถือว่า คุ้มนะฮะกับราคาที่จ่ายไปนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ใครที่ครอบครองไว้นะฮะ ก็ถนอมไว้แล้วกันนะครับ แต่ อย่างที่บอกฮะตัวนี้เป็นความอนุเคราะห์ของท่านผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณนะครับ วันนี้คลิปสั้นๆนะครับ ใครที่ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับ sanim nouw Channel นะครับครั้งหน้าก็ถ้ามีอะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันอีกนะครับ สวัสดีครับผม แค่นี้ก็แล้วกัน อายนะครับ บาย